อ่ะสวัสดีครับ องค์แม่จิมินะครับ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาในรูปแบบของอีกี้นะครับผม ก็กำลังฮิตกันเลยใช่ไหมครับผม สกอย วาย ทู เค นะครับผม อ่ะ ไปดูกันครับว่าในงวดที่ผ่านมาเนาะ ก็ออก ศูนย์แปดเจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด นะครับ เก้าเก้า นะครับ เก้า มาเกือบหมดนะ เก้าหนึ่งสี่ หกเก้าแปด สองเก้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ปีที่แล้วออก หกหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ มีศูนย์ตามมานะครับ เราก็ว่าเออมันต้องมีมีหนึ่งมีเก้าสักหน่อย อ่ะ ไม่ออกเลยเนาะ ประมาณนั้นก็พอออกเบิ้ลมาก็เรียบร้อยกันหมดนะครับผม แล้วก็อย่างถามว่าเอ่อดูในนวางมีไหม ในนวางก็มีตรงนี้ มีศูนย์ มีเก้าอยู่ อ่า ไม่ใช่นวาง ในดาวจร ในปฏิทินดาวจรเลยนะครับ ก็มีเก้ามีศูนย์อยู่เนาะ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้อัดคลิปแล้วแหละ แต่ว่าเสียงไม่มีนะครับ เลยลบทิ้งไปก็นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าในหนึ่งเมษายนที่ผ่านมามีเก้ามีศูนย์นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้มาดูงวดนี้กันนะครับผม งวดนี้นะครับก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของ สิบหก เมษายนวันเสาร์ปีที่แล้วออก สามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้าห้าแปด นะครับ ก็เราก็ถูกกันทั้งเพจนะครับผม ก็อุ้ยเราก็ถูกด้วย ห้าสิบ บาทนะครับ อืม ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อย่างที่ดูนะ เราก็บอกว่าให้ใช้ดาวจรเนี่ย สอง วิ่งไปหาใคร หนึ่งศูนย์สี่เก้าแปด ทีนี้มันต้อง โอ้โห เยอะมากเลย แล้วมี หกสาม อีก ก็ต้องเลือกออกมา ต้องเลือกออกมาให้ได้สักตัวหนึ่งอะเนาะ ชอบตัวไหนก็ตัวนั้นแหละ บางทีเนาะ นี่พอวางนะวางออกไปก็มี สี่ กับ ห้า อืม ก็มี ห้า เข้าเนาะ ห้าแปด ข้างบนก็มี เก้าหนึ่ง อยู่ข้างบนที่ราศีเมษเลยใช่ไหม ประมาณนั้นนะครับ พอมาปีนี้นะครับ ขยายให้ดูเป็นรูปดาวจรนะครับผม เป็นรูปดาวจร ก็คือรูปนี้นะครับ เราจะเห็นว่า อ่า เขียนอะไรไปเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เขียนไปแล้ว อ่ะ เอาออกไปก่อน เนาะ ก็ดูดาวจรเนาะ ปีนี้ดาวจรก็คือตัวสีเขียวเนี่ย มีสอง มีเจ็ด มีหนึ่ง มีสี่ มีแปด มีสาม นะครับ ก็สนใจตัวไหนนะครับ ขยายมาเป็นรูปนี้เนาะ ก็อาจจะเป็นแบบว่า เอ้ย ชอบ สองเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเอาหนึ่งสี่แปดเลย หรือสามไปจับคู่กับใครเนาะ ก็อยู่อยู่แถวๆนี้แหละนะ ประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็พอวางนะวางออกมาก็ได้ หนึ่งสี่แปด เออ หนึ่งสี่แปด ตัวนี้เนาะ แล้วก็ได้เก้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เราก็เลยลองใบ้ดูว่า เออ เนาะ ถ้าชอบ คือแบบว่าไม่ต้องมองอะไรมากอะ บางทีออกดาวจรอะ ออกดาวจรแบบแป๊ะๆๆเลยอะ ประมาณนั้น ก็ซื้อเจ็ดสอง อ่า ประมาณนี้เนาะ ไม่งั้นก็สองไปจับคู่กับอะไรสักตัวหนึ่งอะไรแบบเนี้ยเนาะ โดยส่วนตัวแล้วชอบยังชอบหนึ่งเก้า เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะเลียนแบบปีที่แล้ว แล้วก็งวดที่แล้ว เก้าศูนย์เจ็ด ใช่ไหม เก้าเก้า เก้า ทั้งสามตัว เก้า น่าจะเหลือ หรือเปล่าก็เลยมาเป็นหนึ่งเก้า ส่วนสี่หนึ่งแปด ก็คือมองจากตัวนวางแล้วมองจากตัวในราศีเมษประมาณนี้นะครับ นี้ สองศูนย์ห้า มาจากไหน เออ สองศูนย์ห้า ก็มาจากไพ่ของแม่จิมิเนาะ เปิดออกมา อันเนี้ยมันเป็นเลขสองนะตรงงูเนี่ยมันเป็นเลขสองนะครับแล้วใบเนี้ยชอบออกสองห้า ใบเนี้ยชอบออกสองห้าประมาณเนี้ยนะครับส่วนอันเนี้ยมันเป็น The Fool มันก็เป็นศูนย์ใช่ไหมส่วนนี้เป็น King ก็ก็เป็นศูนย์อีกอะเบอร์สิบอะอืมประมาณเนี้ยนะครับเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้พฤหัสก็ได้ประมาณเนี้ยเนาะก็เลยเออสองห้าก็สวยนะประมาณเนี้ยสองห้าอะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่สองห้าก็ออกออกอีกแล้วใช่ปะ ออกออกแล้วออกอีกออกแล้วออกอีกออกจนไม่รู้จะออกยังไงใช่ไหมประมาณนั้นดูสถิติของ สิบหก เมษายนปี หกสิบ อ่าเจ็ดสองเก้าเนาะเราก็ถูกสองเก้ากันนะครับปีหกหนึ่งเนาะเมษาปีหกหนึ่งก็สองสองเก้าอีกหกสิบเนาะ เออปีหกสอง สามสามหนึ่ง สองสามนะครับปีหกสามไม่มีนะครับมีโควิดเนาะปีหกสี่ปีหกสี่เมษาเราถูกกันถูกบนถูกล่างเป็นร้อยเลยเนาะเราถูกทั้งแปดเจ็ดแล้วก็ห้าหกนะครับแปดเจ็ดเลขฝันหกห้าเนาะสองแปดเจ็ดก็วันนั้นถูกกันทั้งเพจเนาะเป็นร้อยเลยอ่าปีหกห้าปีหกห้า สิบหกเมษาเราก็เก้าสองหนึ่งหนึ่งเก้าก็ถูกยกเพจเหมือนกันเออปีนี้จะถูกยกเพจหรือเปล่า <laughs> เนาะนี่พอมาดูสถิตินะ เออห้าสองมันก็มาแล้วนี่ว่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ห้าเจ็ด โอ้ไม่มีอะไรซ้ำเลยเนาะ เก้าเนี่ยเก้ามันมาเจ็ดมันมาเจ็ดมาอีกละเจ็ดมาอีกแล้วนะ เจ็ดมาอีกแล้วนะหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดศูนย์เจ็ดเออเจ็ดสองไหม เจ็ดมาอีกแล้วนะ เออนี่ก็มาเนี่ยเนี่ยเออเนาะถ้ามองไปมองมาเฮ้ยนี่ก็เจ็ดเจ็ด เจ็ด เจ็ดเออเจ็ดมาเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าปีนี้เออเสาร์ก็ย้ายแล้วใช่ป่ะพอเสาร์ย้ายเป็นเกษตรบดีปีที่แล้วเจ็ดก็มาแบบสิบสี่ สิบห้างวด นี่มาอีกแล้วเนาะถ้าเรามองมองมองเผินๆเราอาจจะมองไม่เห็นอะไร พอมองแบบนี้เออมันมีตัวให้สังเกตเนาะ ว่าเจ็ดก็มาทีนี้ เดี๋ยววันที่สิบเก้าพฤหัสมันก็จะย้ายห้าก็จะมาหรือเปล่าเออ ประมาณนี้แต่ห้ามันเป็นดาวคุณธรรมเนาะเจ็ดมันเป็นดาวนักเลงเจ็ดมันไปอยู่ในก๊กโจรเนาะเพราะนั้นก็โจรน่าจะมากับโจร <laughs> เนาะพวกบ้าหวยอะไรประมาณเนี้ยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรามาดู สิบหกเมษายนนะครับมาดูสิบหกเมษายนนะ ดูที่ผ่านมา ดูที่ผ่านมาเมื่อปีหกสิบนะครับปีหกสิบมันก็เจ็ดสองเก้า สี่สิบเนาะนี่ทั้งเต็มเต็มเต็มเลยเจ็ สองเก้า ประมาณนี้ แล้วพอมาปีต่อไปก็ยังเป็นสองสองเก้า ก็อยู่แถวๆนี้อีกสองสองเก้าเนาะ แล้วก็ยังมีดาวจรเนี่ยก็เป็นสองหนึ่งเป็นดาวจรเนาะแต่มาไม่ครบอะไรเงี้ยก็ยังมีแปดเจ็ดเนาะดาวจร นะครับแล้วก็มาเป็นเก้าหนึ่งแปดนี่ดาวจรประมาณนี้นะครับปีนี้ก็อยากให้มันออกดาวจรเหมือนกันเนาะดาวจรก็เจ็ดสองไหม ประมาณเนี้ยหรือว่าจะไปเจ็ดกับอะไรดีเจ็ดหนึ่งไปแล้วเจ็ดสามไปแล้วไม่น่าออกอีกเจ็ดสี่เหรอ เจ็ดแปดเหรอ อืม หรือเจ็ดเก้าดี เออเนาะหรือว่าจะเอาเจ็ดดีเออเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจใบใหม่ เจ็ดก็ เจ็ดก็น่าจะสวยนะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ให้เจ็ดสอง หนึ่งเก้า สี่หนึ่งแปด สองศูนย์ห้าประมาณนี้ให้ตรงนี้ประมาณนี้เอาไว้นะครับก็ลองดูจากตรงภาพนี้ก็แล้วกันว่า เออ คุณมองแล้วคุณเห็นเลขอะไรประมาณนี้เนาะ เออเจ็ดก็สวยดีเนาะ แล้วก็มีอันนี้ที่เขาใบใบกันมา ตึมเลยนะขอเอาข้อมูลมาให้ดูกันละกันโอ้โห ใบกันเยอะแยะขนาดเนี้ย เออมีเจ็ดสองด้วยเว้ย มีเจ็ดสองด้วยเว้ยมี นี่เขาก็เน้นเจ็ดนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยพอเรามาดู เออเขาก็เน้นเจ็ดอ่ะเจ็ดสองด้วยเว้ยโอ้เจ็ดสองซื้อไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> นี่คือทำทำแต่ไม่ได้ดูนะคิดไปคิดมา แต่เราทำเจ็ดสองเนี่ยเราทำตั้งแต่แรกแล้วนะเสียเสียเป็นพยานนะเสียคงเป็นพยานว่าเนี่ยเขียนเลขไว้ตั้งแต่ตั้งแต่วันที่สองละเขียนไว้เรียบร้อยละเนาะแล้วก็ ไม่อยากให้ใครดูอะไรประมาณนี้เสร็จแล้วพออันนี้ก็เห็นในเพจในในในเว็บต่างๆเออ โอ้เจ็ดสองโดนอั้นแล้วล่ะ เนี่ยเขาเล่นเจ็ดกันนะเนี่ยเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า สองเจ็ดเจ็ดแปด นี่ก็มีเจ็ดเจ็ดนะเนี่ยเนี่ยเน้นเจ็ดเอออันนี้ไม่เน้นเว้ย เนาะ อืม เปลี่ยนเลขได้เปล่าเนี่ย <laughs> เนาะลองดูแล้วกันเนาะว่าชอบเลขไหนนะครับกลายเป็นอ้าวเลขเราโดนน่าจะโดนอั้นแหละเจ็ดสองอ่ะ คาดว่านะ ประมาณนี้แล้วหนึ่งเก้าก็เป็นของ ใครสักคนเนาะเก้าหนึ่งเก้าอะไรอย่างเงี้ยเออเลขประมาณนี้นะครับรอดูแล้วกันนะครับชอบเลขไหนก็ขอให้โชคดีแล้วกันสวัสดีครับ